โอ้ยตับเต่าล้วนๆตรงนี้
แหละอีกฝุ่นอุ้ยพี่อีกจ้ะพุ่นไล่ไปพุ่น อีกจ้ะอีกดอกนึงโอ้งาม
อ้าตรงนี้ไหม
โอ้ยจ้ะนี่
เอโนพาเลาะพาลุยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันในเช้าวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกแปดจ้ะ วันนี้ก็พากันมาเลาะดูเห็ดตับเต่าเนาะเสเอ
จ้า
เพราะว่าเมื่อวานเจอจีนน้อยๆมา
จ้ะก็พออีกแล้วจ้ะ
จ้ะ
มาหอดก็พอเลยจ้ะ
อ่ะสามดอกแรก
โชคหมานจ้า
จ้า
นี่จ้ะอีกดอกนึงงามๆจ้ะ นี่จ้ะอีกดอกนึง
ดอกใหญ่ๆเลย
ดอกใหญ่จ้ะ สองดอกงามๆจ้ะ
เห็นหอยเรียงกันนึกว่าเป็นเห็ด ดูดิ ว้าดอกนี้แม่
โอ้ยจ้ะนี่ตาเพิ่น อืมพี่อีกดอกนึง
ใส่
จ้ะ
เห็ดชนิดนี้ถ้าออกนี่ออกเป็นหมูเนาะ
แม่นจ้ะ อันนี้แสดงว่าเพิ่นออกหน่อยเติบนี่นี่ นี่จ้ะสองดอกโอ้ขางาม อืมเดี๋ยวจะใส่นี่เนาะ
แม่น
งามจ้ะ อืม โอ้โห งามจ้ะ นี่จ้ะดอกหนึงโอ้ นี่จ้ะสองดอก
ปาด
งามค่ะ วาสนาได้เก็บเห็ดงามนี่จ้า
นี่ก็ใหญ่
นี่
อ
อืมื
ม
ได้อยู่จ้ะงาม นี่อีกสองดอกนี่ โอ้โห
เก็บมาซะเอ๊ะกล้องเข้าบ่ได้ดอก
ดอกเล็กสุดเนาะ
แม่น
อันนี้สองดอกนี่นะ
สองดอกติ
แม่นจ้ะ
โอ้มีแต่ดอกใหญ่ๆ
คุณล่ะอีกดอกหนึง
ใช่
นี่ใบไม้
อู้ เอาเอื้อม
เอาได้บ่
เอื้อมมือมา เจ้าเอื้อมได้บ่
ตีลังกาของเขา โอ้โหขา
นี่ทุกคน
โอ้ย อืมดอกหนึ่งอู้สองสาม
สาม
นี่จ้ะ
ต้นขาเสาเอียะ
อืม
ดอกใหญ่ท่าน่ะ
นี่จ้ะดอกแม่คุณ พูนอีกสองดอก โอ้ยเป็นจุ่มอยู่ตรงนี้
อืม ตามโขดหินเนาะ
แม่นจ้ะ เจ๊เอา
เธอเอ็นมันทั้งทึ่ง ใบไม้
อ๋อ ไม่เห็นนี่ นี่จ้ะ โอ้ยมาแล้วจ้ะ หมู่หนึ่งจ้ะหมู่หนึ่ง
เก็บมาเลย
มีแต่ดอกกำลังงามๆจ้ะ
ตรงนี้สีเหลืองดีเนาะ
แม่นจ้ะ
น้ำไปที่ข้างหน้าไป
มาทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน
ไปทาง เก็บเลยสะอี
อืม
เป็นชั้นเลยตรงนี้
แม่นจ้ะโอ้โห โอ้โหสีเดี๋ยวก็ค่อยมา
นางเราเหยียบ
แม่นจ้ะบ่เป็นบ่เหยียบสิ ดอกหน่อยตรงนี้ ฟังขึ้นฟังจ้ะจ้ะ เออ ดอกนี้เห็นบ่
เห็นดิ
โอ้โหดอกนะ ค่อย
ไปโอ้ย ไม่
ไม่ไม่ไม่ตีเพิ่นว่าหัน
เมน
นี่จ้า นี่ค่ะสิเด้อ
เก็บไว้จ้ะ
สามดอกงามๆ นี่จ้าอีกดอกนึงโอ้งาม โอ้ยเกือบมันเหยียบเพิ่น อีกอีกดอกนึง
เอามีดอกใหญ่ไม่ใช่เหรอสะอีแต่ตั้งก่อนถอยก่อนดิ
นี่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  เห็นบ่ ใช่ไหม
ไม่คนเห็นคนละอัน
เนาะ
เห็นคนละอันนะเอาเก็บข้างหน้าก่อนก็ได้เห็นบ่
เห็นบ่เหยียบ เห็นอยู่จ้ะ
เห็นบ่
นี่จ้ะ อุ้ยขาวเลยอื้องาม นี่จ้าพ่อเห็ด หมู่หนึ่งหมู่ที่สองที่สาม ปุ่นทางหลังอีกจ้ะ
กะตับเต่าคือเก่าเนาะ
แม่นจ้ะมันนี่เลาะลงกับเต้า
ว่า จะมาเอาตับเต่าล้วนๆโอ้โห
เห็นบ่นี่
เสาเอ๋
พี่
เอาอันไหนก่อน
เอา บ่ต้องฟ้าวค่อยๆเก็บไปจ้า ทีละดอกจ้า โอ้ย
ตับเต่าล้วนๆตรงนี้
นี่แหละอีกคนอู้ยพี่อีกจ้ะคุณไล่ไปพุ่น
เอาไปเก็บก่อน
คุณน่ะทางพุ่นอีก สะออนก่อนสะออนก่อน สะออนน้ำกันกับสาวอีเด้อจ้า โอ้โห
อืม
ใส่แกงแซ่บ เขาพริกเขาขิง
เอาขนาดก้อนนี่
เออเออหัว นี่จ้ะทุกคน อุ้ย ลงมาอีกก้อนของใด
หมดแล้ว
มาจ้า
มาจากเส
จะได้เห็ดตับเต่ามาถุงใหญ่หนึ่งจ้ะ
อืม
นี่ ก็หลายเติบอยู่จ้ะ
กำลังตูมสวยๆเลยเนาะ
แม่จะทั้งตูมทั้งบานจ้ะ บานเนี่ยก็มีตูมเนี่ยก็มีจ้ะแต่ว่าเพิ่นก็ยังแข็งอยู่
จ้ะ วันนี้กับมันแต่เห็ดตับเต่าเนาะ
จ้ะมืดฝนมาแล้ว
มืดมาแล้วโอเคจ้ะสำหรับวันนี้เอกกับนกขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ